ผมเจอที่เรียกแล้วแต่เดี๋ยวผมวิ่งหาไข่บนเขานี่ก่อนแล้วกัน
ว้าประตูไหนเอ่ย
โมเดอร์
morder
โมเดอร์
ทำอะไรไม่ได้ว่ะเม้งโอเปียก
หนาวเหรอ
โอเปียก
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
กินก็ไม่ เอาเก็บหมดแล้วขุดใหม่เลยละกัน
อุ้ยเจอเห็ด เจอกวาง อุ้ยเจอบ้านคนด้วย ขึ้นไปนี่
เฮีย stone golem เกิด
หนาวเลยใช่ไหมเนี่ย กันคุ้งอยู่ข้างบนเหรอ
ใช่เย้ย stone golem เกิดตรงนี้
โอ้โหกระเด็นไปยัง
เอ่
สุดยอด
I need somebody love
ทีมงาน วิศวกรเรากำลัง สร้างเพลิงด้วยความไวไม่เกิน1 นาทีที่สามารถอยู่ได้พักผ่อนได้ เอาอะไรเพิ่มไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ stone golem ทำไมเลือดมึงเยอะจังวะ
โหแอคแม่งเท่ว่ะ
เฮ้ยไฟดับแล้วไฟดับ
ลมเข้าลมเข้า ลมเข้า ฝนสาด ต้องเนี่ยอีกรูนึงว่า
อะ
มูฟครับมูฟ ต้องช่วยกันสร้างแบบด่วนครับ ช่วยกันสร้างแบบด่วนเพื่อที่ จะได้ตั้งเตาผิงแล้วก็ให้หลบ ที่ไปเม้งลุย
ไป
ไปครับ เฮ้ยมันไม่หนาวแล้วว่ะ โอ้ stamina หมด
ทามิน่าหมดโน้ต
ไม่ไม่
freezing แล้วว่ะ
มันจะมีแง่งหินอยู่มันจะมีแง่งหินอยู่คุณต้องโดดขึ้นไปที่แพ็คแง่งหินแล้วก็ค่อยไปต่อ
โน้ตแดกไอยา regen เพิ่มไปเลยสู้
อ่า
เออไปไป
นี่เม้งแง่งหินนี้เราต้องรอดตั้งแคมป์ข้างบนให้ได้ เราต้องรอด
มีดนตรีแม่งดนตรีแบบว่าส่งท้ายวีรบุรุษมากเลย
เม้งขึ้นมาได้ยัง
ได้แล้วโอ๊ยกูยามาของกินมาครบไหมเนี่ย
นี่ เฟนเลีย เฟนเลียกัน
กูต้องแด
มา
กยาแล้วล่ะโน้ต
โอ้กดผิดกดผิด
แดกยาสู้แล้วเฮีย ยอด
อ้าว เราตายแล้วครับ
สบายมาก
เอ๊ะตายซะมึง
อุ่นเหลือเกิน ไปได้แล้วมั้งเนี่ย ยอดเขา
โหแต่เลือดยังขึ้นไม่เต็มเลยว่ะ
กูแดกกันนั่นไปไงยาเติมอ่ะ
ขึ้นมาทำบ้านบนนี้สิ
โอ้ยเจอเดรก ไปไหนแล้วเดรก หรือที่นี่คุณอุ้ยหมาป่าอือหือ
อุ้ยติดพิษอยู่นะน่ะ
เฮ้ยอะไรมาล่วงกราวตรงนี้วะเนี่ย
มีไหมมีโทฟี่อีกไหม
ไม่มีว่ะ
เอ๊ะได้สองฟองละ ขาดอีกฟองหนึ่ง
ขอเทสธนู
จะอยู่แถวไหนวะ
ลูกธนู
skill กระโดด45ไม่ได้ช่วยอะไร
เทลูกธนูใหม่หน่อยดิ
อยู่ใต้บ้านใต้ใต้
ไม่หนี
มันก็โผล่มา อุ้ยจอดับโอ้ย
จอดับคืออะไร
ไป
อึ๊บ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  เม้งคงไปปลายเหลี่ยมไหนวะเนี่ย
นี่ไงเหลี่ยมนี้เนาะ โอ้ยมีปราสาทซากปราสาทอยู่โน้ตข้างบน เลชฟิลมอร์ มีซากปราสาท ตะการตรา มีโอ้โห
เดี๋ยวไข่อีกฟองหนึ่งให้เม้งไปหาแล้วกันเนาะ
มีเจ้าของ อยู่
Mengkhong ยังไม่เคยเห็นไข่ใช่ปะ
ไม่เห็น
เย้ย
ทางนี้ไปหายังเนี่ย น่าจะเป็นที่สปอนมันวะ อู้ปราสาทสร้างใหญ่แท้
ที่สปอนมีไข่ผมวางไว้2ฟองแล้วไง ขาดอีกฟองหนึ่ง
เดี๋ยวให้เม้งไปหาครับเพราะว่าเม้งมัน ยังไม่เคยเห็น
เคยเห็นอยู่ในแมปนั้นอะ ที่ถามว่าจะเก็บไหมอะ
อ๋อเคยเห็นแล้วใช่ป่ะเออไม่ต้องหรอกเออ
เออเคยเห็นแล้ว
ไม่เผื่อวันนี้อัดอยู่ใช่ไหมล่ะ
อันนี้อัดอยู่นี่ปราการอะไร
เอออัดอยู่จะได้มีคอนเทนต์
ได้หมดแล้วคอน
ฝั่งนี้ไม่มีแล้ว
อุ้ยปราสาทเบ้อเร่อเลยว่ะ
คุณต้องขึ้นไปทางข้างบนข้างบน
ใช่ปราสาทใหญ่โน้ตมีกะโหลกอยู่นะ อะไรคุณ
ถ้าจะหาไข่ต้องไปทางนู้นเพราะว่า ทางอื่นไปหมด
ข้างในมีอะไรบ้างอะเม้ง
มีแต่กระดูก
ไม่คุณโดหีบไหมยัง
ยังไม่โดหีบ สัตว์เท่ว่ะ เว้ย มีแร่เงินแถวนี้ มนุษย์หมาป่าโน้ตมนุษย์หมาป่า
กูอยู่ในปราสาทแล้ว
อีโน้ตช่วยกูด้วย
กูเข้ามาหลบในปราสาทแล้วเม้งขอให้โชคดีครับ
สู้ไงวะ ออปติเวียนไปมึง
ดูง่ายมันนุ่นหมาป่าฆ่ามัน ด้วยนี่
มนุษย์หมาป่าเหรอแต่ไม่เอาหมาว่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยคุณนึก
โอ้หมามาบานโน้ตโน้ต
กูอยู่ในปราสาทมึงจุกขึ้นมาบนปราสาทเลยเม้ง
เอาหมาก่อนมึงมา โอ้ไม่โดน
ได้ไหม
มาแล้ว
เชี่ยกูตก ตายละหนึ่ง
โอ้ยมาสองดาวไอ้ยี่ทีเดียวตาย โอ้โหตาย
ตายแล้วเหรอ
หมาใหญ่โน้ต
โอ้ผมไปช่วยไม่ได้
ตายละตายละ
ผมตีกับโกเลมอยู่เหี้ย โอ้โอ้โดนลุม
โดนตัวอะไรลุมคุณ
สโตนโกเลมกับเด็ก
ผมเก็บวาร์ปเลยนะ
เก็บเลย
โอ้
ให้ไปช่วยไหมครับหรือว่าแยกกันหาต่อ
แยกกันหาก่อนก็ได้ผมยังได้อยู่แต่ว่าใช้เวลาฆ่ามัน
กี่เจอมนุษย์หมาป่าได้หมาป่า2ดาวลุมครับ National เลย
เห็นหมาป่าสองดาวแล้วน่าเลี้ยงเป่งเลย
เออต้องจัดแล้วโน้ต
แต่วิธีการ คือกูเลี้ยงได้แล้วตัวหนึ่ง
นี่ไงไข่อ๋ออันนี้คุณมาวางใช่ไหม2ฟอง
ได้สิ
ต้องไปอีกทางหนึ่งใช่ไหม
คุณปิ๊งให้ผมหน่อยเอาแต่คุณยูสู้อยู่นี่หว่า
ไอ้เหี้ย
ไปทางทิศไหนดีฝ่า
เออ
เจอปราสาทอีกแล้ว โอ้จอดับอีกแล้ว
โอ้ย โอ้ย
โมเดอร์ ชวบชวบชวบ โอ้สวยงามตรงนี้ จำมาเข้าไว้ครับจำเข้าไว้ ไข่อยู่ไหน อันนี้ไข่มีคนขุดไปแล้ว
นั่นผมเอาไปแล้ว ขาแทบหัก
ตามหาไข่ใบที่สาม ทางที่เรามานี่หว่า อาจจะอยู่บนยอดเขาก็ได้
โอ้โหตรงนี้โคตรน่ากลัวเลยว่ะ
เหี้ย
โอ
หิมะมา
้ย หิมะหนักมากตรงนี้
มองไม่เห็นอะไรเลย
หิมะหนักมากตรงนี้
ใช่หิมะหนักมากตรงนี้
อยู่จุดยอดสูงสุดของภูเขา
ไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้
ตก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 
เจอปราสาทตรงนี้อีกจุดหนึ่ง
ใช่ มันมีอยู่บนเขาเนี่ยเยอะแล้วข้างในก็จะมีพวกแผ่นศิลาแต่ว่า
โอ้โหมองไม่เห็นอะไรเลยครับท่านผู้ชม
ใช่ เจอแล้ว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 ใครแบกไหวมั่งตรงผม
ตรงคุณเลยเหรอ
เพราะมันตรงนี้มันต้องปีนกลับขึ้นเขาอ่ะผมน้ำหนักไม่พอ
โอ้โหคนละฝ้ากับผมเลย
<laughs> ผมยังไม่ได้เก็บของ
คุณ คุณมีน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยเอาไม่เป็นไรผมถือไป
200
คนละฟากฟ้าเลยครับ
ผมมันหนัก 200เออผัดกันก็ได้
มาคุณ เหนื่อยก็ปล่อยผัดกัน
ผมถือไหวไหม ไม่เม้งคองมันต้องมีคนที่น้ำหนักอ่ะ
เฮือ
เดี๋ยวคุณหันมาคุณหันมาแล้วคุณโยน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 ข้างหน้านะโยนข้างหน้านะผมกดแล้วเก็บรัวอยู่ โยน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 
เฮือ ไม่ถึง
ไม่ออกว่ะ ทำไมผมไม่เห็นวะไอ้เหี้ย
อ้าว มันร่วงก่อน
มันไม่ขึ้นว่ะ โยนได้ไหมโยนได้ไหม
ได้เนี่ยอะ เห็นไหมเนี่ยเออ
เอ เราจะขึ้นตรงนี้ยังไงวะเมงคอง
เดี๋ยวผมทิ้งของคุณเก็บของให้ผมเดี๋ยวผมแบกไปก็ได้
เออได้
ใครก็ได้ช่วยผมที
เท่าไหร่วันเนี้ย16 กิโล
เม้งกูทำกล่องไว้ข้างบนแล้วแต่คือกูโดนกูเลมว่ะ
เหรอ
ตั้งโกเลมหลบไปก่อนแป๊บนึงผมมันไปไม่ได้
ไม่เป็นไร อ่ะไส้กรอก 19อันคุณ เก็บให้หน่อย
อ่ะโอเคผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วคุณมาเอาไข่แล้ว
อ่ะ
คุณพอยัง
แล้วก็นี่
อ่า อ่า
มา
โยนละโยนละ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไหลลงไปแล้ว
ผมไม่เห็นเลย
อ่ะอันนี้เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ใหม่อ่ะนี่เห็นยัง
โอเคเห็นละไปไป
โอเคโอเคโอเคผมเก็บตรงนี้ตามเลย
โจ๊กด้วยนะ แครอทด้วยโอเค
เออเออ เออเออเดี๋ยวผมเก็บไปให้เก็บไปให้แป๊บนึงคุณขึ้นไปเลยคุณขึ้นไปเลย
อืม
โนดิทีกูแตกแน่นอน
<laughs> อาหารกูจะหมดพอดีเลย
มามาลากมาทางผมลากมาทางผมโอเค เฮียเอ้ยเด็กมาข้างหลัง
โอ้ยทะลุ
หลบเลยหลบเลยคุณวิ่งหนีคุณวิ่งหนีไปวิ่งหนีไปวิ่งหนีไปแล้วคุณไปยิงธนูใส่เด็กให้ผมหน่อยโอเค
ยังไม่ใส่อะถ้าใส่มันโผล่เลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ่ะเอาอาหารคุณขึ้นไปไม่ไม่
เอ้ยอย่ากิ้งอย่ากิ้งอาหารมา ว่าทำไมคืนได้น้อยกว่าเดิมวะ
เดี๋ยวมันผสมเอ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยเอากลับมาก่อน <laughs> โยนไป10 อัน
มึงโยนอะไรมาวะ
โยนซุปไป10อันโยนกลับมา8
เอาไปเลยไป
อ่าอ่า กดแล้วนะ
กดเลยครับ
ผมหาทำเลก่อนดีกว่าวะ
เกิดตรงไหนวะ
มาละ
ยืนตรงกลาง
มาแล้วดนตรี
เฮ้ยมันจุด
ข้างบนหัวเกิดข้างบนหัวแมงกอง
particle
Modern Endless Where are you ข้างบนข้างบน
โมเด อร์
เฮ้ยเชี่ย
ตามใครไปเนี่ย
กูมาตรงมันเลย
ไม่ได้มาตรงมันมันเอาไปหาคุณ
เอาเหรอ
สอยก้อน
อุ้ยเชี่ย อือหือแรงมาก
ยิงโดนอยู่นะ
ลงมาที่พื้นลงมาที่พื้น
แป๊บเดียวม้วย
เฮ้ยง่ายเนี่ยง่าย
ง่ายอยู่
ผมแทงได้ผมแทงได้
Easy win easy life
แทงได้ แทงได้อยู่
โอ้
เฮ้ย มีตัวเสือก
ผมกด buff นะผมกด buff นะ
บัฟเลย
เออ
เซ่มังกรอะไรไม่เห็นบินเลยวะ อืม อืม
ที่มี Serpent Shield อยู่
อืม อืม อุ้ยโดนอะไรวะอุ้ยโดนอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นละ
กดเองก็ได้วะกูไม่ได้บาป
ระวังระวังบนหัวระวังบนหัว ไอ้ตายเลย
ใช่โคตรแรงอ่ะ
เฮียโล่เอาไม่อยู่ทีเดียวตายเลยกลับมา
เม้งคาดเบรกแล้วใช่ไหม
มันบินมาแล้ว
เฮียอะไรวะเนี่ย โคตรแพ้เหลา
มันมาแล้ว
ตัวเปล่าเล่าเปลือยเลยทีเดียว
โอ้ยเฮียเหลือ30แข็งฟอสฟอสฟอสวิ่งไม่ออก ตายกูตาย
เฮ้ยนี่มันขุดได้ไหมเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ย
ไม่รู้ ศพกูอยู่ไหน เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งกูเพิ่งมา
เฮียเอ้ยหลบไม่ทัน
เก็บเซ่ วิ่งก่อน ใส่เสื้อผ้าก่อน
เฮ้ยมันไปยิงใส่อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยแรง
โคตรแรงอ่ะ
แรงมากแรงมากครับ
โคตรแรงอ่ะ มา
ไอ้จริงมึงลงมาที่พื้นสิวะ
สอยมันมันหลบได้ หลบสิวะ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วมึงเสียตามมึงขาดแล้วลงมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวขอไฟมันก่อน ระวังมันยิงเลเซอร์นะคุณ
ไม่กลัวเลเซอร์โล่เอาอยู่
โอ้โหสุดยอด
ยอดอ่ะ
มีแค่ไอ้ที่ตกจากฟ้าเนี่ยแหละที่แม่งเอาไม่อยู่
ติดทั้งพิษติดทั้ง อะไรของเคียวเปิ๊ก มันยิ่งตัวมันจะแรงว่ะ
ใช่ยิงตัวแรง
อืม อืมยิงอัดดากไว้ เจอตัวกูแล้วมันทักทายอะไรแบบนี้วะ
ใครเอาอะไรปาใส่มันปะเนี่ย
มันดู
อ้าว
งง
เนี่ยมันเหมือนโดนไออูสบอมเลยอ่ะ มันติดพิษเหรอ
ถ้าติดพิษจากฟ้าใครวะ
เฮ้ยจะตายแล้วว่ะง่ายว่ะ
บินแล้วบินแล้วบินแล้วระวัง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 
กินในนี่หน่อยไหนๆก็เอามาแล้ว น้ำยากรรมกร
ระวังระหว่างกินแล้วโดนตีนะ
เอาแล้ววิ่งไว
จริงๆรอมันลงรอมันลงพื้นแล้วค่อยฆ่าดีกว่าไหมผมกลัวของแม่งหล่นตกเขา
โอ้ย
ได้ได้ได้โอเคดีเลยงั้นผมก็เพลินอ่ะ
อะ
แดกทุกยากูตอนนี้ ลงมาพื้นแล้ว ตายตายอัดดัก
Holder in tears
โอ้ยหัว เก็บไม่ได้
เก็บไม่ได้วะ
ได้เม็ดมากี่เม็ดได้มากี่เม็ด
Ancient Table
คุณเก็บไปแล้วเหรอ
ของเต็ม
ผมได้มา 8 เม็ด
Dragon Tear คุณเก็บไปหมดแล้วเหรอ
เฮ้ย เก็บไม่ได้วะ
เก็บไม่ได้วะ
อย่าบอกนะโทฟี่บักทุกสิ่งอย่าง
เก็บได้ปะ
ไม่ได้ว่ะ
เก็บไม่ได้วะ
อะไรวะ
อ่ะ ได้แล้ว Added Dragon Tear คืออะไรวะอยู่ดีก็เข้ามาในตัวผม
โทฟี่ได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนมันหล่นอยู่แถวนี้มากกว่าวะเดี๋ยวนะ ผมเดินมาตรงนี้แล้วมันเด้งเข้าตัวเดี๋ยวนะ
แล้วโทฟี่คุณ
อ่ะเด้งเข้าตัวใครไปแล้วเด้งเข้าตัวใครไปแล้วเช็คดิ
ได้ที่ผมมั้ง
เออไม่ต้องโยนนะไปใส่กล่อง
เออแม่งไม่ปลอดภัย
เอากลับไปใส่กล่องแล้วหยิบหากันหยิบดีกว่า
morder Trophy โอเค ไป
โอเคโอเคไม่มีอะไรแล้วมั้งไป